สวัสดีค่ะ วันนี้พาฝันการเกษตร ก็จะพาท่านมาเที่ยวนครปฐม เมืองที่บ้านขวัญเองค่ะ วันนี้มาแต่เช้าค่ะ อากาศก็เลยมืดครึ้ม เพราะว่าอาจจะเช้าเกินไปยังไม่มีแสงแดดค่ะ เพื่อนๆ นี่คือบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ เมืองเจดีย์ใหญ่ สูงเสียดฟ้าดังนกเขาเหิน หรือเรียกว่าเมืองพญากง พญาพาน และยายหอม ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของที่นี่ นครปฐมเป็นเมืองข้าวสารขาว ลูกสาวสวย พุทธมณฑลงามล้น เป็นประวัติที่ผ่านมาและเป็นเจดีย์ที่สวยงาม ซึ่งวันนี้เราก็ได้พากันมาไหว้พระ และก็มาชมบรรยากาศในช่วงเช้า อาจจะไม่ค่อยสว่างสักนิดนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็อยากจะพามาชมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ซึ่งจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันสักเท่าไหร่ ก็เลยเป็นเมืองที่เงียบเหงาสักนิดนึงอะค่ะ นี่คือบริเวณสถานชั้นในขององค์พระปฐมเจดีย์ บรรยากาศวันนี้ก็เงียบค่ะ แล้วก็เนี่ยคือกระดิ่งที่สั่นอยู่ตลอดเวลาที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา นี่คือตักบาตร บาตรพระ ใช้เหรียญสตางค์ตักค่ะ เขาเรียกว่าตักบาตรสตังค์ ซึ่งมีประจำขององค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ เพื่อนๆนี่คือบริเวณช่วงเช้าที่เงียบเหงาสักนิดหนึ่งค่ะ องค์เจดีย์สูงใหญ่เสียดฟ้า ดังนกเขาเหิน นี่ล่ะค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสแวะมาเที่ยวกันได้ค่ะ ช่วงนี้ทัศนศึกษาก็ไม่ค่อยเข้า เพราะว่าเป็นช่วงโควิด ธรรมดาแล้วจะมีนักเรียนนักศึกษาและ นัก ท่องเที่ยวต่างชาติจะมากันเยอะค่ะ แถวนี้จะไม่มีที่ว่างเลย มีแต่คนเดินเต็มไปหมด ซึ่งมัน เขาจะทำไว้หลายชั้นค่ะ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันไป จะมีพระทุกช่องประตู ให้เราได้กราบไหว้บูชาตลอด นี่คือบรรยากาศชั้นในค่ะ เพื่อนๆ สวยไหมคะ เป็นบรรยากาศชั้นในที่ เคยสวยงาม เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพกัน แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็น เอ่อ ช่วงที่เงียบเหงาค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยว การบูรณะการดูแลก็อาจจะเสื่อมโทรมไปบ้าง แต่ก็ยังคงความ สวยงาม ขององค์พระ อยู่เสมอค่ะเพื่อนๆ จะมีหลายร้อยประตูค่ะ ที่ ที่เอาไว้ แต่ละช่องจะมีพระอยู่ทุกประตูค่ะ ตรงนี้จะมีทางเดินขึ้นไปนะคะ ซึ่ง มันจะเป็นทางที่ขึ้นไปติดไฟเวลาจะมีงานองค์พระ เอ่อ พวกช่างก็จะขึ้นไปติดไฟกันนะคะ อาจจะแสงอาจจะไม่เสมอกันค่ะ เพราะว่า เรามาถ่ายอากาศครึ้มแล้วก็ มีเมฆมากในวันนี้ นี่คือทางออกหลายๆช่องทางที่เราสามารถเดินต่อเป็นชั้นๆได้ค่ะ เป็นที่ทางที่กว้างขวางที่ เรามาเดินเท่าไหร่มันก็ไม่เคยเบื่อค่ะ เพราะว่าที่นี่เฉพาะที่องค์พระที่เดียวนี่ก็สามารถดูโบราณสถานได้ครบ จะมีเอาไว้ให้ชมหมดเลยค่ะในนี้ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มากราบไหว้ ก็ขอเชิญขึ้นมาดูบนชั้นขององค์พระนี้ว่าสวยงามแค่ไหน มีเจดีย์น้อยใหญ่ที่ เอ่อ ให้เราได้กราบไหว้บูชา อันนี้ทำบุญเทียนค่ะ ซึ่งเราจะใช้เทียนลอย ซึ่งตอนช่วงนักท่องเที่ยวเยอะๆก็เทียนก็จะเต็ม น้ำจะไหลวนอยู่อย่างนี้ แล้วก็จะมีเทียนลอย ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามค่ะ นี่คือการหล่อเทียนค่ะ คลิปนี้ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้ เพราะว่าคลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไร ก็จะได้พาให้เพื่อนๆได้มาชมค่ะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้ขวัญด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ